สวัสดีครับ
สวัสดีครับศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครศรีธรรมราชนะครับขณะนี้เราอยู่ที่หมู่ที่ห้าบ้านถ้ำผึ้งตำบลต้นยวนอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้ อาร์ตและน้องยอดนะครับเราจะพาทุกท่านนะครับมาสัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวบ้านบ้านถ้ำผึ้งนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเราอยู่กับผู้ใหญ่นันทมน โมลานะครับหรือว่าผู้ใหญ่แป๊กนะครับ
ครับ
ผู้ใหญ่แป๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยอดสวัสดีครับ
ครับก็ในโอกาสนี้นะครับก็เราอยากให้ผู้ใหญ่แป๊กนะครับได้แนะนำว่าหมู่บ้านถ้ำผึ้งนี้มีจุดเด่นอย่างไรบ้างครับในหมู่บ้านครับ
ครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับสู่บ้านถ้ำผึ้งนะครับด้วยความยินดียิ่งนะครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่บ้านถ้ำผึ้งเนี่ยมีโอกาสที่จะนำผลงานนะครับหรือว่านำกิจกรรมที่ชาวบ้านนะครับได้ร่วมกัน กับผู้นำนะครับเพื่อที่จะพัฒนาหมู่บ้านของเรานะครับบ้านถ้ำผึ้งเนี่ยก็จะกล่าวถึงเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่มีความเข้มแข็งในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมนะครับเดิมเนี่ยเราได้อนุรักษ์พื้นที่ป่าซึ่งได้ประกาศเป็นป่าชุมชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับเรามีป่าชุมชนตั้งอยู่กลางหมู่บ้านนะครับถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก ไร่นะครับเราจะใช้ประโยชน์จากป่าเป็นอาหารของชุมชนนะครับกำหนดพื้นที่ป่าชุมชนใน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก ไร่เนี่ยมี สองร้อยสี่สิบหก ไร่เป็นแปลงอาหารของชุมชนในการขับเคลื่อนก็คือให้ทุกคนในหมู่บ้านนะครับก็ตั้งเป็นคณะกรรมการป่าชุมชนแล้วก็ร่วมกับป่าชาวบ้าน และก็พี่น้องประชาชนไปปลูก พืชที่สามารถบริโภคได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นจุดเริ่มการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร
ครับสวัสดีนะครับขณะนี้เราอยู่กันที่นะครับบ้านของพี่กัมปนาทศักดานะครับหรือพี่หนึ่งนะครับเป็นผู้นำในโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับบ้านพี่หนึ่งนี้ก็จะเป็นการนำความคิดที่ได้จากการอบรมครั้งที่แล้วนะครับมาขยายผลนะครับเพื่อที่จะ ทำอย่างไรนะครับให้สามารถอยู่รอดได้นะครับในในโครงการปิดหมู่บ้านสามเดือนเราอยู่ได้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นจากจุดไหนกันดีครับพี่หนึ่ง
ก็เดินชมจากด้านหน้านี้เลยครับ
ได้ครับ นี่เก็บได้เลยนะครับสดๆนะครับอันนี้ผมก็ชอบนะครับ
ก็ ใช่ครับ ก็เก็บได้สดๆในบ่อก็จะเป็นปลาดุกปลานิลปลาทับทิมครับ
ทานกับขนม อ่านะครับ
วันนี้ก็ได้เห็นภาพบรรยากาศของบ้านถ้ำผึ้งนะครับ ซึ่งเป็นชุมชนต้นแบบในหลาย ๆ ด้านนะครับ วันนี้ถ้ำผึ้งสามารถพิสูจน์ตนเองได้แล้วนะครับ ว่าเป็นชุมชนที่เข้มแข็งพอและพร้อมที่จะต่อยอดครับ
ปิดบ้านทำพึ่งสามเดือนเราอยู่ได้เย้
บ้านทำพึ่งสามเดือนเราอยู่ได้เฮ้